สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านและก็ผู้ที่ติดตามผ่านทางช่อง YouTube ตุ๊กติ๊กช่วยด้วยและทักทายไปยังผู้ที่กำลังรับชมทาง Facebook ด้วยนะครับทางแฟนเพจ ตุ๊กติ๊กแฟนเพจนะฮะฝากเข้าไปติดตามกันด้วยนะฮะทาง Facebook นะฮะตุ๊กติ๊กแฟนเพจสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารในส่วนของคดีน้องชมพู่ที่หมู่บ้านกกอกจังหวัดมุกดาหารเรียกได้ว่ามีประเด็นให้เราได้ติดตามกันทุกวันนะครับสำหรับคลิปนี้เองเนี่ยนะครับผมก็จะมาพูดถึงในประเด็น กรณีที่ทางนายสิระเจนจาคะสสพรรคพลังประชารัฐเนี่ยนะครับที่จะเดินทางเข้าพบแม่น้องชมพู่แต่อย่างที่เราทราบกันนะครับว่าแม่น้องชมพู่ปฏิเสธที่จะให้เข้าพบนะฮะซึ่งก็มีข่าวออกมาแล้วว่าทางนายสิระเนี่ยนะครับได้ยกเลิกภารกิจที่จะเดินทางมาที่จังหวัดมุกดาหารก็คือในวันพรุ่งนี้นะครับปรากฏว่าก็คือไม่เดินทางมาแล้วนะฮะ เดี๋ยวมีเสียงบางช่วงบางตอนเนี่ยนะครับที่คุณแม่ นะฮะพูดถึงนายสิระเจนจาคะด้วยนะฮะ ประเด็นต่อไปก็คือนะครับสังคมตอนนี้นะครับมองว่านะฮะการที่ทางทนายตั้มหรือ ทาง คุณอัจฉริยะเนี่ยนะฮะ มาทำคดีนี้นะครับจะเอาคุณแม่เป็นเครื่องมือนะฮะในการฟาดฟันกันหรือเปล่าเพราะอย่างที่เราทราบกันนะฮะตัวของทนายตั้มแล้วก็ทางคุณอัจฉริยะเองเนี่ยนะฮะเขาก็มีปัญหาระหองระแหงกันก็คือไม่ลงรอยกันนั่นเองนะครับทุกคนก็เลยเป็นห่วงว่าคุณแม่จะตกเป็น เครื่องมือในเรื่องนี้หรือไม่นะครับก็เดี๋ยวมีเสียงคุณแม่มาให้ฟังด้วยในคลิปนี้นะครับ แล้วก็ อย่างที่เราทราบกันใช่ไหมครับว่าคุณแม่น้องชมพู่เนี่ยนะครับมีทีมทนายนะครับถึง4คนนะฮะ ทีมทนายฝ่าย ที่ดูแลเรื่องของคนที่ให้ร้ายนะครับใส่ร้ายป้ายสีฝั่งคุณแม่น้องชมพู่เนี่ยนะครับก็เรียกได้ว่าเริ่มทำงานแล้วนะครับคดีแรกก็คือในส่วนของนะฮะน้องจักรีนะครับที่เคยไปให้ร้ายคุณแม่น้องชมพู่เนี่ยนะครับบอกว่า คุณแม่เนี่ยนะฮะทำลูกตัวเองฆ่าลูกตัวเองเนี่ยนะครับคดีนี้คุณแม่บอกแล้วนะครับว่าไม่ไกลเกลี่ยนะครับเดี๋ยวคงได้ติดตามกันต่อไปว่าความคืบหน้าเรื่องนี้จะเป็นยังไงนะครับ ทนายเข้าไปจัดการเรื่องนี้แล้วนะครับคือคุณแม่เล่าว่านะฮะส่วนของน้องจักรีเองเนี่ยนะฮะน้องจักรีก่อนหน้านี้เคยออกมาขอโทษคุณแม่แล้วนะฮะแต่ผ่านไปไม่กี่นาทีนะฮะน้องจักรีก็ขึ้นมาไลฟ์ด่าคุณแม่น้องชมพู่แล้วก็ให้ร้ายเหมือนเดิมนะครับคุณแม่ก็เลยรู้สึกว่า ผู้ชายคนนี้ไม่น่าให้อภัยเลย จำเป็นต้องดำเนินคดีถึงที่สุดนะครับ นะฮะแว่วๆมาก็น่าจะเป็น วันที่ 19 เดือนหน้าเนี่ยจะเป็นการไกล่เกลี่ยแต่คุณแม่น้องชมพู่ยืนยันแล้วว่าไม่ไกล่เกลี่ยเรื่องนี้นะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้เดี๋ยวไปฟังในคลิปเสียงที่ผมกำลังจะเปิดให้นะครับ
สิระเนี่ยจะไม่เดินทางมาที่บ้านกกอกแล้วเคารพการตัดสินใจของแม่ตอนนี้เรารู้สึกยังไงบ้างอะคะ
ก็ขอบคุณที่ รับรู้ถึงความรู้สึกของเราค่ะ
อืม
ขอบคุณที่เข้าใจแล้วก็ คือ อย่างที่บอกไว้นะคะ คือ ความอึดอัดในใจเราที่แบบว่าเราตกลงกันกับทนายแล้วว่าไม่อยากพบ ในเมื่อท่านเคารพการตัดสินใจของเราก็ต้องขอบคุณด้วยค่ะที่เข้าใจ
อืมหลายๆคนมองว่า มีเป็นคดีของน้องเนี่ยอาจจะเป็นศึกให้กับคนที่เขาไม่ถูกกันอย่างเช่นคุณอัจฉริยะกับทนายตั้มเนี่ยเขามีปัญหากันมาก่อนโดยหยิบยกคดีของน้องมาเป็นเวทีต่อสู้กันเนี้ยแม่มองว่ายังไงอะคะ
ไม่ก้าวล่วงเรื่องส่วนตัวนะคะ แต่ว่าคือไม่ว่า ฝั่งตรงข้ามหรือฝั่งผู้ต้องหาเนี่ย จะมีทนายคนไหน แม่ก็มองคุณอัจฉริยะไว้อยู่ก่อนแล้วค่ะ
อืม
ก็เลยไม่ได้มองเรื่องที่ว่าจะเป็นศึกของทนายหรืออะไร
อืมแสดงว่าตั้งแต่แรกเนี่ยตอนที่เรามีปัญหาเนี่ยคุณอัจฉริยะก็เข้ามาหาเราเป็นคนแรกๆเนี่ย
ค่ะ ใช่
อืมก็มั่นใจในทีมทนายของเขา
ค่ะ ก็เห็นว่า ทีมทนายของท่านมีความรู้ความสามารถอยู่มากอยู่ค่ะ
อืมมันมีการวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยว่าในส่วนของทนายตั้มเขาออกมาโชว์สถิติที่เขาชนะคดีของคุณอัจฉริยะมาหรือแม้แต่ว่า คดีที่เกี่ยวข้องฟ้องร้องกันเรากังวลใจไหมคะ
เชื่อมั่นแล้วค่ะ เชื่อมั่นในทีมทนายที่มาทำคดีช่วยแม่แล้ว คือ คนเก่งบางทีก็อาจจะไม่ต้องโชว์ ก็ได้ก็มีนะ แม่เชื่ออย่างนั้น
อืมอืมค่ะ เห็นว่า ทีมทนายชุดที่มาทำงานปกป้องสิทธิ์แม่ที่แบ่งเป็นอีกสองคนตอนนี้เริ่มทำงานแล้วประเดิมคดีแรกอะไรอะคะ
คดีแรกคือคดี ที่แม่ฟ้องจักรีเรื่องเกรียนคีย์บอร์ดนะคะ
ค่ะ
โพสต์ด่า โพสต์ หมิ่นนะคะ หมิ่นนะ
อืมอันนี้เรามอบหมายขั้นตอนต่อไปเป็นยังไงบ้างอะคะ
ก็จะให้ทนายเป็นโจทก์ร่วมเพื่อฟ้องนะคะ
อืม
อันนี้แม่เข้าใจถูกใช่ไหมค่ะ แล้วก็ดำเนินคดี คือเป็นตัวแทนแม่ดำเนินคดีกับคนคนนี้เลยค่ะ
ค่ะเห็นมีเอกสารมา
เห็นว่าในหมายเนี่ยมีในเอกสารเนี่ยมีการนัดวันไกล่เกลี่ยด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือแม่จะไปไหมคะในวันไกล่เกลี่ย
ในวันไกล่เกลี่ยคือเราไม่ไกล่เกลี่ยนะคะ เราไม่ไกล่เกลี่ย เพราะฉะนั้นก็ ทนายน่าจะมาวันที่ 19 เลย
อืม19ไหนคะ
19 กรกฎาคมค่ะ
ค่ะทำไมแม่ถึงคือมองว่าเกรียนคีย์บอร์ดคือก็มีหลายคนที่เข้ามาถล่มเราตอนช่วงแรกทำไมเลือกถึงจะดำเนินคดีกับคนนี้หนักแน่นเลยอะคะ
ค่ะ จริงๆแล้วแม่ก็แจ้งความดำเนินคดีกับหลายคนอยู่นะ แต่ว่าคนนี้คือ ไม่ต้องให้ความสำคัญมากกว่าคนอื่น เพราะว่าเขาไม่มีจิตสำนึกเลย หลังจากที่เราเคยเจอหน้ากันแล้ว เขาก็ยังโพสต์ แซะแขวะนั่นนี่ต่างๆนานาคือไม่หยุด
สิ่งที่เขาทำให้เราเสียหายหนักที่สุดคือโพสต์ว่ายังไงฮะ
โพสต์ว่าสดิ้งฆ่าน้องสดิ้งทำน้องตายแล้วพ่อแม่ปิดบังค่ะ
อืม เห็นว่าก่อนหน้านี้เคยมีการพูดคุยกันที่โรงพักมาก่อนไหมคะกับคนนี้
วันนั้นวันที่เจอกันที่โรงพักที่เขา ขอโทษแม่นะวันนั้นแม่ยังไม่ได้แจ้งความเขา
อืม
แม่แค่ไปเป็นเพื่อนน้องชายแล้วบังเอิญเจอกันแต่เขาเอ่ยขอโทษแม่โดยที่แม่ไม่รู้ว่าเขาทำอะไรหรือเปล่า
อืม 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 ค่ะแต่พฤติกรรมหลังจากขอโทษเขาก็เป็นพฤติกรรม
ไม่กี่นาทีก็ ไลฟ์สด ทำพฤติกรรมไม่มีจิตสำนึกเหมือนเดิม
ด่า
จำเนื้อความตอนนั้นไม่ค่อยได้ค่ะแต่ว่าก็คือไม่ดีเท่าไหร่
อืมค่ะหลังจากนี้ไม่มีใครละคุณสิระก็ไม่ได้มา เราจะใช้ชีวิตยังไงต่อไปคะคือความสงบมันจะเริ่มเกิดขึ้นแล้วใช่ไหมหรือยังไงคะแม่
ใช่ค่ะ ถ้าพรุ่งนี้คือจะไม่มีแขกที่สำคัญมาแล้วก็จะเริ่มต้นขายผ้าเหมือนเดิมค่ะ
อืม
จะเข้าสู่โหมดขายผ้าเหมือนเดิมแล้ว
ค่ะและการไปทำไร่ทำนาเกษตรกร
สำหรับเกษตรกรของแม่ก็หลักๆก็คือกรีดยางอะนะแต่ว่ากรีดยางคือมันก็ ค่อนข้างจะมีความเสี่ยงเรื่องความปลอดภัยค่ะ
อืม
ก็เลยต้องพักไว้ก่อนจะมาเน้นที่ขายผ้า เพื่อทดแทนรายได้ที่เสียไปจากสวนยางนะ
อืมอืม ค่ะอยากบอกอะไรกับสังคมคะแม่นะเวลานี้หลายคนอย่างที่บอกว่าคือ พอทนายตั้มกับคุณอัจฉริยะเขาเป็นคู่ขัดแย้งกันเขามองว่าสู้กัน แล้วอย่าง ตอนเนี้ยทนายตั้มก็เหมือนก็โดนตำหนิไปเหมือนกันฝั่งคุณอัจฉริยะ ก็เหมือนแบบมีแผลแม่มองรู้สึกยังไง อยากบอกอะไรกับสังคม
ไม่อยาก คือทุกคนทุกฝ่ายก็ ถ้า เรียกว่าอะไรล่ะ ระดับความรู้นะแต่ละคนถือว่าเป็นผู้ใหญ่มากๆแม่ก็จะไม่ขอออกความคิดเห็นเรื่องพวกนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วแต่ใครจะมองยังไงแต่สำหรับแม่คือ แม่รู้ว่าการที่เราจะเม้นอะไรไม่ดีใน Facebook หรือในเพจข่าวต่างๆเนี่ย มันทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนอันนี้คือสิ่งที่แม่โดนและแม่เข้าใจว่าไม่ควรเม้นอะไรที่ทำให้คนอื่นเขา ไม่ดีค่ะ
โอเค ค่ะถามอะไรอีกไหม
ขอบคุณค่ะ
ไม่มีโอเคขอบคุณค่ะ
เบิดแล้ว
แม่เอาโชว์เอกสารให้ดูหน่อยอันนี้คือเป็นหมายศาล ใช่ไหม คือเป็น
อันเดิม
อันเดิมเป็นหมายที่เขานัด แม่เป็นตัวแทนกับ
แชะ อ้าวก็คือไปละ
เป็นตัวแทนชมพู่เอ้ยไม่ใช่เป็นตัวแทนสดิ้ง
ค่ะใช่
อืม
ไม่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  สิกดถ่ายไป
อันนี้คือไม่ยอมความเด็ดขาด
ไม่ยอมค่ะ
รายอื่นๆจะมีตามมาอีกไหมคะ
ก็มีหมอโอนะ เดี๋ยวไม่ต้องบอกทนายอีกทีว่ามีหมอโอที่ออกหมายจับแล้วแต่ว่าน่าจะยังตามตัวไม่ได้
อืม อืม
ครับนั่นคือเสียงของคุณแม่น้องชมพู่นะครับที่เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวที่ไปสัมภาษณ์นะฮะประเด็นต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับก็อย่างที่เราได้ฟังกันไปแล้วนะครับแต่ว่าคดีของน้องชมพู่เองเนี่ยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุดตอนนี้มันไปถึงไหนนะครับคดียังอยู่ในชั้นพนักงานสอบสวนนะครับก็เตรียมที่จะนำส่งให้กับอัยการถ้ามีความเห็นสั่งฟ้องเราคงได้ติดตามกันยาวนะฮะคดีนี้นะฮะก็ มีความคิดเห็นอย่างไรนะครับก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ด้านล่างใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับแต่ก็คอมเมนต์กันด้วยวาจาสุภาพอยู่ในกรอบของกฎหมายไม่ให้ร้ายใครนะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับช่องตุ๊กติ๊กช่วยด้วย นะครับฝากกดแชร์กดถูกใจกดติดตามนะฮะมีอะไรกดขึ้นมากดให้หมดเลย <laughs> ขอบคุณนะฮะแล้วก็ขอบคุณที่คน เข้ามาสมัครสมาชิกรายเดือนด้วยนะครับบางคนสมัคร50บางคนสมัคร150บางคนสมัคร300ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับที่เป็นแรงสนับสนุนให้ผมได้มีกำลังที่จะ ทำคอนเทนต์ทำคลิปต่อไป นะฮะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ